ป่วยรับต้นปีเลยค่ะ คริส พีรวัสนะคะ แอดมิดโรงพยาบาลด่วน FC แห่เป็นห่วงกันยกใหญ่เลยค่ะ เริ่มต้นปีมาก็โหมงานหนักแบบไม่หยุดเลยนะคะสำหรับคริส พีรวัสค่ะ ได้เปิดภาพที่ตัวเองกำลังนอนป่วยอยู่บนเตียง แอดมิดโรงพยาบาล เผยว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ย FC ก็เป็นห่วงหนักมาก พร้อมกับส่งกำลังใจไปเพียบเลยค่ะสำหรับนักแสดงและพิธีกรชื่อดังคริส พีรวัสนะคะ ที่ก่อนหน้านี้งานอีเวนต์แล้วก็งานพิธีกรต่างๆ รวมไปถึงการแสดงการร้องเพลงนะคะ รุมเร้าเข้ามาให้ไม่ขาดสายคิวแน่นมากๆ จนล่าสุดเจ้าตัวนะคะ ต้องเผยภาพผ่านทางสตอรี่ใน Instagram ค่ะ ว่าเจ้าตัวตอนนี้กำลังนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ใส่หน้ากากอนามัยแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนั่นเองค่ะ โดยมีการกำกับข้อความข้างบนเอาไว้นะคะว่าแอดมิดตั้งแต่ต้นปีเลย ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ทั้งเก่งนะคะ แล้วก็ทั้งเท่มีความโดดเด่นมากๆ ทุกสายงานไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์พิธีกรการแสดงร้องเพลงนะคะทำได้หมดทุกอย่างคริส พีรวัสนะคะ ก็เลยโหมงานหนัก ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองคิดว่าไหว แต่สุดท้ายไม่ไหวบอกไม่ไหวนะคะ เจ้าตัวเนี่ยถึงกับต้องแอดมิดโรงพยาบาลด่วนเลยค่ะ งานนี้แฟนคลับก็มาส่งกำลังใจรัวๆเลยนะคะ รับรองว่าหายเร็ววันเร็วคืนแน่นอนค่ะ